ผมบักรอด เอ็ม จี โอ ครับ ผมบักรอด เอ็ม จี โอ ครับ
ถามจริงๆเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้คอนเทนต์นะมันขี่ได้ไหมพี่ว่าได้ไหมไม่น่าไหวมั้ง
ได้บ้าดิไอ้รอด สุดแล้ว
ฮะจริงเหรอ
ได้
มันจะล้มไหมอ่ะอ่าเออ เออ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่สนามรัศมีเรสคลองสิบสี่นะครับแล้วก็
ไปพี่มันอยู่นู่น
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ตั้งใจจะมาตามหาตัวขี่ซึ่งผมมองเลยว่าเจอเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดก็เจอนะครับในเวลาหกโมงมารอแต่บ่ายสามตัวขี่เพิ่งมาถึงนะฮะแล้วรู้สึกว่าถูกชะตากับสองคนนี้มากเดี๋ยวเชิญเข้ากล้อง
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับผมบักเม่นสายชิวครับ
ผมบักรอด เอ็ม จี โอ ครับ
เอ้ยไม่ใช่
รอดเอ็น จีโอ ถูกแล้วอ่านี่นี่ตือแล้วไปเราไปอยู่ เอ็น จี โอ แต่เมื่อไหร่
เอาเราไปซ้อมไงซ้อมรถกับเขาไง
อ๋อไปซ้อม เอ็นจีโอ
ใช่แอบ แอบซุ่มไง
อ๋องั้นแสดงว่าเราคุกคีวงการนี้มา
ใช่นานแล้ว
เม่นสู้ได้ไหมสู้สู้รอดได้ไหม
ไม่ได้
เป็นไง
ไม่น่าได้หรอกครับผมขับไม่เป็น
เฮ้ย
พี่เด็กคนนี้มันไม่เคยแตะสองจังหวะยังมันขับกับพวกสี่สี่จังหวะพี่พวก
จริงเหรอ
ฟินพวกเวฟไงพี่
อ๋อนั่นแสดงว่าขี่สองทีไม่น่าได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องคนคุ้นเคยอย่างผมอ่ะผมขับพวก ที แซด มาแล้วแล้วก็
เออ
เค อาร์ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ สองจังหวะ
เออเฮ้ย หลายรุ่นเลยนะ
ครับ
เซอร์ปิโก้เคยยัง
เคยแล้วครับ
โอ้แต่ยังไม่เคยโนวา
ครับ
แล้วใน เอ็น จี โอ นี่เราเรียกได้ว่าเราแบบอยู่หัวหัวอะไรไหมช่วยไหมช่วยเขาทำงานเลย
ใช่ครับ
โหอยู่วงการนี้มากี่ปีละสี่ห้าปีถึงยัง
สีเลยเลยแล้วครับ
เลยละ
ครับ
น่าน่าจะช่วยปั่นพี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ปิดก๊อกน้ำมันก็คือนั่นแหละตั้งใจมาเราอยากจะเป็นตัวขี่ปะล่ะ
ใช่พี่เป็นตัวขี่
เม่นอะอยากเป็นป่ะ
อยากเป็นอยู่พี่
ส่งได้ไหมลองลองวิเคราะห์ได้ป่ะ
เดี๋ยวลองมาดิส่ง
เออเป็นไงบ้างชอบป่ะ เออเป็นไงอารมณ์ได้นะ อ่ะรอดลองดูอ่ะเอ๋
รอด
คว่ำวอร์ดในวงการ เอ็น จี โอ มานาน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้ขับเลย
เฮ้ยเอาเว้ยอ่าอ่านี่คือท่า
ปัน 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 ปัน
โอ้ โห
โอ้เบาขนาดนี้
เราเราจะดีดเราจะดีดอย่างนี้เหรอ
ตาย
ใช่
อ๋อนี่คือการดีดคลัตช์เมื่อกี้ที่เราทำเราทำไงนะ อืมอืม อ๋อ
ใช่
บุญรอดบุญรอดเขาดีดคลัตช์อ่ะ อุ้ย แล้วเมื่อกี้เราโดดนอนเป็นเปล่า
เป็นอยู่พี่เดี๋ยวผมไม่อยากโดดไงว่ามัน
อ๋อมัน
ไม่
เดี๋ยวผม
มันมันอันตรายใช่ไหม
ใช่
ลองดูท่าหมูจอนให้เคยดู
เออป่ะ เฮ้ยอ่ะโหไม่มองทางด้วย
งี้ตายเลยครับอย่างงี้ตายเลย
ไม่มองทางด้วย
อย่างงี้ไม่ได้แล้วอย่างงี้ตายเลยครับ
เอ้าจริงเหรอ
เวลาหมอบมันต้องมองแบบ หันหน้ามาดูมองทางเลยครับ
อ๋อมันต้องมีช่องของมันนิดนึง
ใช่ไม่ต้องมองแบบนิดหนึ่งอะ ใช่
อ๋อเหรอครับ
แบบมองถนนไงใช่ครับ
สุดยอด อยาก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 ลองเบิ้ลดูวะล่ะสักหน่อยป่ะ อ่ะรอดดึงดึงเป็นไหมอ่ะไหนอยู่ เอ็น จี โอ มานานมาอ่ะใส่เกียร์ สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอ่ะเอาลองดู เออ
น่ารอดไหม
อ่ะ โอ้ยลูกลูกเล็กกันเนี่ยกลัวอะไรเนี่ย เอาอีกรอบนึง
รอดสตาร์ทเกียร์ไม่สตาร์ทได้วะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ติดไหมนี่วัน
ไม่น่าได้ละมั้งนี่หลอด
ผมว่าน่าจะหลอกพี่แล้วเลยพี่
เหนื่อยไหม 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 อ่ะให้คนช่วยอ่ะ
ให้ใหญ่ตัวเสือ
ติดเข็นเถอะ เข็นเถอะมาเดินกัน โอ้ยท่านสวัสดี
เอ้ย
รู้ไหมลืม
ไปรอบร้านยังพี่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว อ่ะ ลองมา ลองมาเบิ้ลดูนะ
รอดไม่น่ารอดพี่
เอ้ย ใจเย็น
รอดใจเย็น
โอ้ยจุก
แค่นี้ก็จะตายแล้วพี่
ยัง ไม่ตายหรอกอ่ะเอาใหม่ จริงๆกระตุกสตาร์ทก็เริ่มได้นะมาเอาไงดี
ใช่ลองดูที่พี่
แม่งกลัว <laughs> กูกลัว กลัว กลัวกลัว
โอ้ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอ เขาเรียกว่าอะไรขอขมาขอขมาลุงโนวาด้วย
ใจเย็น
ดูแลรถเขาดีๆเด้อรอด
ขอขอขมาลุงโนวาด้วย
ได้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 
เอ้ย กันสะบัดไปกี่เทียมได้ไหมรอด
ได้ได้ได้
อ่ะเอาเลยครับ ติดแล้วแหละ อ่าเอาลองดูก่อนลองดูก่อน ลองปั้นดูก่อน เฮ้ย
มันต้องวัดอุณหภูมิ
อ๋อ อ๋อนี่คือจับเราจะมาจับดูเหรอ
โอ้ก็อย่างนี้ตายหมดทั่วประเทศ
โอ้ ไหนมองมองกล้องนี้ว่าสุดไหม
ผมบอกงี้เลยผมบอกแวดเดียวเลย
ออกเม็ดออกไปเลยเหรอแล้ว
หายเลย
หน้าหน้าไม่ลอย
ไม่ลอย
ไม่ลอยเหรอ
หายไปจากโลกนี้เลยพี่
ไม่ฮะไม่ลอย
ไหนลองนี้ไหนลองนี่อ่ะ ก็ลอก ไม่ค่อยไล่ค่อยไล่ค่อยไล่ ไม่เห็นบางอย่าง พักเท้าจะหลุด ธรรมดารถมันสั่น
ทำไมพี่ไม่
พอได้ไหมพอได้ไหม
คาบู
กระบูเล็กกระบูเล็ก
เช็คจัด
อ่ะดับก่อน อ่ะเป็นไงบ้างพอได้ไหม
ได้อยู่พี่
ก็คือตอน
เสียงหวานเจี๊ยบ
เราอยากอยู่กับพี่เพราะว่ามันรถรถมันจี๊ดใช่ไหม พอได้ละ
พอได้พี่
เฮ้ยเองจะทิ้งพวกพี่เลยนี่
ยังพี่
โอ
เฮ้
้
อยู่อยู่พี่
ย ไม่อันนี้คือย้ายมากรุงเทพแล้วไงอันนี้อยู่กรุงเทพนะ
ใช่
จริงๆเราจะเห็นพวกเขาอยู่บุรีรัมย์กันแต่เขาย้ายมานี่แล้ว
คือ
จะจะย้ายมาอยู่กับพี่ใช่ปะ ฮะบอกกล้องนี้
โอ้ยไม่เลยอย่าอย่าอย่า
ได้ไหม บอกกล้องนี้จะมา
จะไม่เหลือใครแล้วพี่
ผมต้องขับรถคันนี้
เหลือเหลือ
ผมจะไม่เหลือใครแล้วพี่บุญมีก็ไปแล้ว
พี่ก่อนนะครับ
เหลือใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ผมมีน้องจอบพี่เอาไหม
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วรอดอ่ะรอดรอดนี่ให้ไหมให้มาไหม
บุญรอดนี่
มันอยู่ เอ็น จี โอ เนี่ยเห็นไหมดูเสื้อเขาเดี๋ยวเขาเขาเป็น staff เอ็น จี โอ อ่ะ
ผมว่าจะเอาไว้นี่แหละพี่แล้วพี่เอาไปดูแลต่อได้ไหมครับ
จริงลองยืนอ่ะยืนอ่ะ อ๋อไอตัวเนี้ยนะ
ใช่
ใช่ครับ
เอาคนนี้ได้ไหม
อ่ะ ผมให้แพ็คคู่เลยพี่เอาไปเลยดีกว่า
เออยังไงดีอ่ะตัดสินใจแต่เราแต่เราแต่เราคิดว่าเราชอบปะล่ะสองทีอ่ะ หรือว่าอยู่แต่กับสี่จังหวะเบื่อเบื่อปะเห็นไหม
คิดดีๆนะเว้ย
สายชิวมีแต่สี่จังหวะมันไม่เท่าไหร่หรอกใช่ปะเออ เอาไงอ่ะชอบไหมเมื่อกี้ ซุ้มเสียงดีปะ
นี่ต้อง
พี่เบไม่เอาผมไปอยู่ด้วยผมไม่เอาผมไปอยู่ด้วย
โอ้ยเราต้องอยู่กับนั่นแหละดีแล้วเราเป็นช่างประจำเขา
เอาผม ไปเลี้ยงนอนคุกเล่นกับรถก็ได้พี่
โอ้ย
สักเดือนสองเดือนก็ได้
ว่าไป มีแต่คนอยากมาอยู่
ใช่
<laughs> เออ
หนีแล้วเบื่อแล้วสายคิว
เฮ้ย
ไงเดียรอดจะลองลองขี่ป่ะหรือไง
อยากลองอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะล้มนะ
ไม่ล้มไม่ล้ม
<laughs> เดี๋ยวมันจะล้ม
เออ
เออ
ผมทัศนาผมยังเคยขับเลยพี่
อ๋อขับเทน่าก็ขับมาแล้ว
ใช่
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
พี่คิดว่าพี่ดูมันไหวไหมเอา
อ่ะแล้วตัวนี้ดูไงบ้าง
อันนี้เหรอ
เออ
อย่าให้เขาจับรถใคร
นี่ก็ พี่ต้องเลือกดีๆว่า
เออ
ตำรวจอยู่ที่ไหนบ้าง มันขี่รถไปทิ้งไว้โรงพักทุกคันเลย
ฮะ
ใช่
ก็คือถ้าเขาขี่ไปปั๊บเขาก็จะกลับมามือเปล่า
ใช่จะจะเดินกลับหรือจะเดินกลับมาตลอดหรือไม่ก็อะไรตลอดอยู่บุรีรัมย์เองคือ
ใช่ ใช่พี่
เขาจะขี่รถออกไปแล้วกลับมาด้วยตัวเองตลอด
ใช่
อ๋อ
ไม่มีรถกลับมาใช่
ใช่
เพราะว่ารถ
ปล่อยไว้ยึดไว้นั่นเลย
ถูกต้อง
ใช่อะไรรอด
สุดยอดนี่น้องเม่นของผม
นี่ลื่นใบไม้ล่มพี่
เออ
ลื่นลื่นลื่น
ลื่นลื่น
ลื่นใบไม้ล่มพี่
ลื่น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 อะไรอีกโอ้โห
กับเค
ใจเย็นดิ
ดี เอ็ม
โง่มึงโง่กูอีก
โอ้เอาเขาไปด่าขิงกันไปกันมาสรุปก็อยู่กับพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบุรีรัมย์
ใช่ ได้พี่
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแบบพาไป วิ่งเล่นสนุกสนานไปดูกันเนาะ
ได้พี่
ชอบไหมรถรถภาคกลางที่ว่าแรงไหมพอได้ปะ
แรงอยู่พี่รถภาคกลาง
เออ
พี่ก็คนสุดๆเลยพี่
อันนี้นี่อันนี้คิดว่าสู้เฮน่าเราได้ปะ ฮะสู้ได้ปะ
โอ้
หรือว่าเทน่าเราแรงกว่า
เทน่าขายไปแล้วพี่
เอาเหรอข้องใจอ่ะเดี๋ยว ออกออกให้ดูเลย
ได้พี่
เออไป
ไอ้รอดขี่ดีนะเว้ยรถเขา
ได้
เออจอดออกดีๆด้วย
มีปัญหา
ไม่ต้องออกแรงออกแบบธรรมดาออกแบบไม่ต้อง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 โชว์เซียนอ่ะเชื่อกูเชื่อพี่
รถมันดีดพี่บอกเลยรถขี่ยาก
ไอ้
เคแว่นหล่นอีกแล้ว
พี่
ใจเย็น
เราต้องเราต้องดูคันเร่งให้ดี
วี อาร์ จี เก้าสิบเก้า เน้นแจกหนักจัดเต็มเพียงแค่ร่วมสนุกโดยการสมัครสมาชิกมาที่ แอท วี อาร์ จี เก้าสิบเก้า นะครับพร้อมแจกสายเบรกสายถักนะครับฟรีทุกรุ่นนะฮะมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าใครอยากจะได้นะครับอย่าช้านะฮะรีบเลยนะครับ แอท วี อาร์ จี เก้าเก้า
คือเรา เรียกว่าอะไรอ่ะค่อยๆแล้วกัน
ครับ
มา อ่าเออ
ขี่ดูละขี่ดูอาการเราก่อนได้ ขี่ดูก่อนสักรอบหนึ่ง
อ่ะลองจับคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ อ่ะอยู่ที่ก่อนอ่ะกอรอบกอรอบ เร็ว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  burn ยางไปไหม burn ยางไปไหมอ่า
burn เลยพี่
รอดค่อยๆออกได้ไหม
ครับได้พี่
กูไม่ห่วงไม่ห่วงรถว่ะ
การรถก่อนดู
มาดูการรถก่อนได้พี่
ฮะ
มาดูการรถก่อนได้ไหมพี่
ยังไง
ดูการรถก่อนได้ไหม
ไม่
ดูขี่ธรรมดาก่อนนะ
ไม่เขาขี่ในสนามได้เหรอไม่น่าได้มั้ง ต้องขับต้องขับไปข้างหลังขับไปข้างหลัง พี่โอม พี่โอมมาดิ พี่โอม ถามจริงๆเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้คอนเทนต์นะมันขี่ได้ไหมพี่ว่าได้ไหมไม่น่าไหวมั้ง
ได้บ้าดิไอ้รอด แล้ว
ฮะจริงเหรอ
ได้
มันจะล้มไหมอ่ะ
กระจายแน่นอน
ไม่เอา
ได้ได้
เดี๋ยวยังไงดี
ได้ไปลองขี่ดูอาการรถก่อนเอา
เดี๋ยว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 พังดิอ่ะ
เอาเอาเบิ้ลรอบใสๆฟังก่อนเออ
เฮ้ย ว่ากันว่ากัน
ฟังรอบมันก่อนว่ามันจะออกได้ให้มันทำรอบให้เราฟังก่อน แค่เกียร์บ้านยังต้องใส่ให้
ไม่รอด
คุณรอด
ไม่รอด
คุณรอดผมไม่รอดพี่
ไม่รอด
ฮะ ตะกี้ก่อน
ออกไม่ได้แน่นอน
เจิมสนามเลยตะกี้
ฮะ
ไม่เขาดูเขาแอบดูฝีมือไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้รอดไปก่อนมันทำไมดับอ่ะ
อ้าว
เชี่ยเดี๋ยวไม่เมื่อกี้พี่โอมเร่งเร่งยังไง มันพังไหมไม่น่าพังหรอมั้ง
ทางหรอโอ้โห
มันดับดับ
ยังไม่ยังไม่ใส่เกียร์อะไรกันเพิ่มกันนี่อีก
เดี๋ยวไม่
เอามาเอามาให้กันเล่นแล้วจะกลัวพังด้วยเอามาให้กันเล่นแล้วมีการกลัวพังอีก
เอาลองกระตุกงั้นกระตุก
ไม่พัง
กระตุกดูก่อนเอา
ไม่น่าพังหรอก
เอาติด
เออ
อันว่า
เครื่องไอ้รอดติดเครื่อง
ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวสนามเขาปิดหรือยัง
งั้นให้มันออกเกียร์สอง
ไว้ ฮะ
ได้ เฮ้ยทำไมไม่ไว้ใจมันวะ
ฮะ ต้องไว้ต้องไว้ต้องไว้ใจใช่ไหม
ไว้ใจหน่อย ดูหน้าตามหน่อยเอา
เออแต่
ใส่หมวกกุชชี่อย่างดี
แต่หน้าจริงแต่หน้าเราดูจริงจังนะ
ตาใสๆเอา
ไอ้
อ่ะไปรอดไป
ไม่แต่เห็นผมผมเห็นหน้าพี่แล้วมันไม่ค่อยน่าไว้ใจไง
ก็ ให้คลิปมันสนุกไงก็เอาเลย
หาเรื่องอยู่นะ
ดูหน้าเป็นจะร้องทำไม
ไม่ได้ร้อง
อ๋อเหรอ
โอ้เดี๋ยว
ตาใสๆเด้อ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวสนามหน้า
เออโอเคแค่นั้นเอง
เออสนามหน้าเพราะว่าเพราะตอนนี้เขาปิดใน track อยากให้วิ่งใน track มากกว่า
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเขาปิดแล้ว
เนี่ยลองดูเลยแพนกล้องเลยไม่มีใครวิ่ง
ใครวิ่งตัวนี้อ่ะ ใช่
มันหลัง track อันตรายอ่ะเป็นห่วง
ได้
แล้วแล้วใส่หมวกกันน็อกด้วย
ครับ
ดีไหม
ใช่
เออ
ใช่ไหมรอด เอาเอางี้
ใช่พี่
มันจะจะร้องไห้อ่ะพี่
ไม่ใช่มัน
ไม่ได้ร้อง
ยังอยากเติมอยากเติม
อ๋อ
ของขาดของขาด
นึกว่าจะร้องไห้โอเคโอเคก็
อืมเอาสวัสดีพี่ก่อนสวัสดีพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวได้ขี่เดี๋ยวได้ขี่
เราใส่ถุงมือข้างเดียว
โอ้ยดูดิเห็นไหมเขาเตรียมพร้อมขนาดไหนรู้สึกแย่เลยไม่เป็นไรสนามปิดก่อนเดี๋ยวเขาว่ากัน
ครับพี่
เฮ้ยได้
โอ้ไปหลอกมันคราวนี้ไปหลอกมันจะให้มันขับมันเสียใจตรงนี้แหละ
เออ
ให้ความหวังมัน
เออ
ไม่ขี่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ย
ไงดีวะ
รถเดชอบมันขี่หมดอ่ะไม่เคยแบบล้มสักคันพวกเด็กเขายังตีลังกาไอ้พวก
เสีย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 ใจไหมเนี่ยเสียใจไหมเนี่ย
ไอ้นี่
ไม่เสียใจไหมเสียไม่เสียใจใช่ไหม
ดูตาดูหน้าตามแล้วคิดเอา
เออ
ดูดูพี่อ่าดูหน้าตาพี่เสียใจไหมเอา
ดูเอาดูเอา อืม
โอ้พี่โอมนี่ก็บิ้วจังเลย
จริงๆมันอยากขี่พี่ให้มันขี่ทุกคันเอา เค ที เอ็ม พวกบิ๊กไบค์อะไรมันขับมาหมด
เออ ใช่ไหม
ใช่ไหมรถแข่งที่เราลงสนามเนี่ยมันขับหมด
เออ
เห็นมันเป็นอย่างนี้มันมีมีความคิดนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไปแกล้งมันดีกว่าเห็นเป็นออทิสติกนี้จะไปแกล้งเขางี้จะไปโอ้โห
เฮ้ย เออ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  เออ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้แกล้งจะให้ลองไหลไหลเวลาลองฟืดฟืดเบาๆแล้วก็ไปกลับรถมา
เอองั้นให้มันขับแล้วงั้นมันขี่ไปได้แหละต้องให้มันขับแล้วตอนนี้งั้นมันมันไม่หยุดทำหน้าตาอย่างนี้หรอก
เออ ฮะ
อ่ะพอขึ้นรถจะไปอีกคนหนึ่งเลยรอดู
มันไม่หยุดหรอก อืมอ่า
จริงเหรอ
อ่า
จริงพี่อ่ะรอดู
อ่ะจริงปะเนี่ยอันนี้ถอดหมวกสามารถแล้วนะ
อ่ะพอแล้ว
อันนี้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 
อ่าเห็นไหมเปลี่ยนมีคนเลย
อันนี้อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนั่นแหละครับระวังเออ
เล่นขี่เล่น
เออ
มาดิใส่หมวกมันเอาจริงเด็
โอ้เอาขี่เล่นขี่เล่นขี่เล่น
อย่าใส่หมวก ขี่เล่นขี่อาขี่ดูตรง
เล่นอาขับเอาเลยแค่ได้ขับก็มีความ
เออ
ขี่ฟังเสียงดู
สุขแล้ว
อ่ะ
แค่ได้ขับ
ขี่เบิ้ลดูก็พอแล้ว
มา มาเดี๋ยวพี่เข็น
ถ้าคราวนี้แม่มันขับอีกนี่มันหนักมันหนักกว่าเดิมเลยมันไม่กลับบุรีรัมย์เลยเนี่ยต้องให้ขับแล้วเนี่ย
แกจะเอามันไปด้วย
เฮ้ยโอ้โหโคตรดีเลยว่ะ
อ่ะ ไม่
หลอมนานแล้ว
โอ้ยังยังยังมามาค่อยๆขี่อ่ะ
อืม
โอเค
เห็นไหมเห็นไหมดีใจแล้ว
มา เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข็นเดี๋ยวพี่เข็นให้
เอ๊ะดูดูหน้าพี่ดูหน้าเดี๋ยว stop
ยิ้ม
เปิด
ดูหน้า
เลยยิ้มเลย
ออฟรันเปิดออฟรันเปิดออฟรัน
ดูหน้าพี่ดูหน้าก่อน
เปิดรอบลัน
พี่ดูหน้า เอ๊ะ
มีความสุขเมื่อกี้นิ่งเลยนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้
มึงหลอกกูเหรอประมาณเนี้ย
ไม่ไม่ได้ล็อกแต่เมื่อกี้เป็นห่วงมันไม่ได้ล็อก
ให้มันขับเสร็จอย่าลืมไปกินยาด้วยนะ
อ่ะ อ่ะได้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 
ตั้งใจเลย
อ่ะ งัดเกียร์ ค่อยค่อยค่อยเออไป นี่จะรอดไหมเนี่ย เป็นห่วงไหมเป็นห่วง ฮะ
อาจจะไม่กลับมา
ไปแล้วไปไปนู่นแล้วไปแล้วนู่น
จะไม่กลับมา
ได้บอกมันไหมว่าให้ไป
ฮะ
ได้บอกมันไหม
บอกไม่มันแล้วแล้วมันมีทางออกไหม
ไม่มี อ๋อมาแล้ว
ตั้งลำด้วยจอดกอรอบกอรอบอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าจริงก็ได้
หน้าจริงเนี่ย
เออหน้าจริงอะหน้าเสียเลย
มันไปแล้วมันก็จะกลับมาเลยมันหายไปประมาณสักอาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์เราต้องไปตามด้วย
อันนี้ไกลไงมันกลับยาก
โอ้แต่ไปถึงบุรีรัมย์ได้คนเก่ง
ผมทิ้งมันเลยปั๊มมันตามผมมอง
ได้ไหมได้ไหม
ยิ้มมาดูยิ้มเราดูมันยิ้ม ตบมือให้บุญรอดด้วยครับ
โอ้น่ารักว่ะ เฮ้ยทำไมทำหน้างั้นอ่ะ อ่ะเกียร์ว่างเกียร์ว่างก่อนแล้วก็เบิ้ลอีกสักรอบนึงอ่ะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อน เออ เฮ้ย ไอ้ยะ
เป็นไงคุณรอด
เอาอีกรอบไหมขับอีกรอบไหมตรงนั้นเลย
โอ้ย
เอาไหม
เขาปิดแท็กแล้วพอแล้ว
แล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยิ้มเลยนะ
มอ
ยิ้มเลยนะ
มอไซค์แล้วประกาศแล้ว
เออตามมาแหละ
นี่เด้อรถไอ้นี่เด้อเมียรถผมเด้อ
ไปแล้วไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วไป
มอไซค์นะครับที่พี่เจี๊ยบเช่าไว้นะครับแค่ห้าโมงเย็นนะครับ
ไป
แค่ห้าโมงเย็นนะครับเก็บรถได้เลยนะครับเก็บรถเลย
นี่นี่นี่คือนี่คือโดนไล่อะเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ไปตามนั้นแหละไป
โอเคเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ไปเจอกันที่เทพนคร
ได้พี่
โอเคไหม
รถยนต์นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาสมัครซ้อมได้
ก็คือตามนั้นแหละ ตามคลิปเลย เดี๋ยวน่าจะไปเจอที่แหละที่เทพนครนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้บุญรอดบุญรอดมึงทำหน้าเสียเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นห่วงน้องมันคือเข้าใจความหมายใช่ปะคือเขาเร่งแล้วเขาแบบจะชูดออกอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือรถมันอันตราย
เมื่อกี้ก่อน
ไม่กอกอรอบยังคาเกียร์อยู่ ก็เลยคิดว่าเออมันเสี่ยง ใช่ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเก็บรถกันไป ไปละก็นั่นแหละเดี๋ยวไว้เจอกันบุญรอด
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่